จูน เพ็ญชุลี อุ้มลูกนั่งเชียร์หนุ่มกะลา อึ้งสาวคนสนิทเล่นซีนใหญ่ในคอนเสิร์ตเรียกได้ว่าเป็นประเด็นร้อนที่ชาวเน็ตให้ความสนใจอย่างต่อเนื่องสำหรับเรื่องราวของนักร้องเสียงนุ่มที่พาเมียน้อยไปเที่ยวต่างประเทศ ซ้ำรอยเมียหลวง ซึ่งหวยก็ไปตกที่นักร้องชื่อดังอย่างหนุ่มกะลาและก่อนหน้านี้ในรายการโหนกระแสที่จูนได้ให้สัมภาษณ์ จะมีบางช่วงบางตอนที่ทางรายการได้เปิดคลิปที่หนุ่มเนี่ยขึ้นไปโชว์คอนเสิร์ตบนเวที โดยทางด้านสาวคนสนิทก็ได้นำปีกมาลายเงินพวงใหญ่ไปคล้องคอให้หนุ่ม บอกเลยว่าเป็นซีนใหญ่ในคอนเสิร์ตกันเลยทีเดียว ท่ามกลางเสียงฮือฮาจากแฟนๆมากมายในคอนเสิร์ต ซึ่งจูนเองก็เห็นแล้วก็อยู่ในคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันและนอกจากนี้เลยทางด้านจูนเนี่ยก็ได้บอกว่าตัวเองก็อึ้งคิดว่าอีกฝ่ายเนี่ยก็มาดูอยู่แล้วแต่ไม่คิดว่าจะมีซีนอะไรขนาดนี้มันต้องรู้สึกยังไงตอนนั้นเนี่ยก็มีจูนหนุ่มแล้วก็สาวอีกคนที่รู้แต่ว่าตอนนั้นมีแค่จูนที่ยืนเจ็บอยู่คนเดียวทั้งนี้ในโลกออนไลน์ก็ยังมีการแชร์คลิปอีกมุมในคอนเสิร์ตแล้วก็ติดภาพของจูนกำลังอุ้มลูกน้อยมาเชียร์คุณพ่อในคอนเสิร์ตครั้งนั้นอีกด้วย